สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook ทุกคนครับผม วันนี้อยู่ในช่องอีสานมักจกครับผม ก็ วันนี้นะครับ ก็จะพาไปดู รถหกล้อครับผม คันอยู่ตรงหน้านี่แหละครับผม สีเขียวใบตองอ่อนนะครับ เป็นล็อกกี้นะครับผม เขาจะปล่อยนะครับผม เขาจะปล่อยในราคา ก็ไม่แรงมากครับ เพราะว่ามันเป็นรถ ใช้งานไม่นานนะครับผม ตอนนี้ก็ เขา มาเอาทรายนะครับ ที่ตัวอำเภอนะครับผม วันนี้ก็จะเอาไปส่งลูกค้านะครับ พอดีผมผ่านมาเจอก็เลย จะไปถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมนะครับผม เผื่อมี พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผม อยากจะ ใช้รถนะครับผม อยากจะซื้อรถ หกล้อดำนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับผม หนึ่งทางเลือกนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวรอชมตัวจริงครับผม โอเคครับ อุ้ย ลมครับ <laughs> มาดูช็อตเด็ดกันครับ ถอยมาแล้วแต่ว่ามันสลับลงครับ เปิดลง
เหมือน พี่
เปิด
บอกน้องแป๊กเพชรแรงมันลองน้ำเนาะฮะ
ว่าพี่มันเหมือนไปแต่อื่น ลากันเหีย
มันถลายลงนี่เนี่ย
รถไถไถแล้วมาดึง
ถอยมาไหมกันนะ
ไปเอามาเกิน
ถอยตั้งลำไม่บ่
ถอยจากมาไหม
รถไถดันดาก นะครับ ว่าที่ถอย หลังนี่ไปเทไปพุ่นครับ
มันตกลองน้ำ
มาตกร่องน้ำกวนครับ บ่ลมครับแต่ว่ามัน พอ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  เอ้ย แรงไม่แรงดูเอาครับ แรงไม่แรงดูเอา โอ้ย มาซื้อรถได้ดูช็อตเด็ดด้วยครับผม
เบาหนาๆลงไปเรื่อยมองกลางนี่มองกลับรถอยู่
อืม แกจะกลับรถนะครับผม เอาหน้าเข้านะครับ โอเค เดี๋ยว เรารอไปดูไอ้ ตรงที่เทนะครับ เราไปดูตรงที่เท ทางไปส่งดินครับ
ใช่
โคตรทุเรศนะครับ รถนิ่มนะครับผมรถนิ่มมากนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับผม ตัวนี้เป็นหนังนะครับ ไม่ใช่ คมนะครับไม่ใช่กำมะหยี่ตัวนี้โอเคครับภายในสะอาดสะอ้านดีครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ มีโคมไฟด้วยนะครับผมร้อยเก้าห้าจะมีโคมไฟนะครับ มีหมุดแถมให้ความตัวนี้หมุดปักเอ
ใส่บุหรี่ไว้ถ้าถอดบุหรี่ออก
มุลินะครับผม รอบเครื่องขึ้นนะครับรอบเครื่องไม่ขึ้น ความร้อนน้ำมันขึ้นหมดนะครับผมเอ้ไม่ใช่ไม่นั้น รอบแล้วก็ล้ม ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะครับสะอาดดีครับ บ้านนี้เด้ครับมั้งน่ะ
ว่านี่เปียก
สมมติว่าเขาซื้อไปนี่เฮ็ดจังไดนี่
นะเปลี่ยนว่าบ่แพงหรอก
ให้เขาไปเปลี่ยนเองใช่ไหม
เปลี่ยนเองเลย
ให้เขาไปเปลี่ยนเองนะครับผมตัวนี้มันแตกนะครับผม
แปดเก้าร้อยเท่านั้นละ
เอ้บานตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับที่ที่ที่เคยซื้อใส่บานหลังเจ็ดร้อยนะครับผมเอาไปบ่ได้เฮ็ดหยังเร็วเอาไปก็แรงงานรวดรถความใช้งานนะครับพวกกระจกน้อยดิ
ยังว่าอะไรเนี่ยเหรอไปนำเลยเดียว
กระจกพวกชุดแต่งนี่ให้เบิดบ่หรือจังได
ไอ้วัดเลย
ชุดแต่งให้หมดนะครับเพราะว่ารถคันนี้จะเป็นกันศาสตร์กันศาสตร์หน้าหลังใหญ่โอ้ยตายตอนจบครับตอนนี้มันขึ้นทางใหม่ใส่ท่อด้วยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตู้ปิดประตูครับผมนิ่มๆครับนี่ครับนิ่มๆครับรถลมตัวนี้เป็นหน้าเลดอันนี้เคาะคืนนะครับรถลมข้างคุณจมอีกด้านหนึ่งนะครับรถไฟดันดากขากระจกเป็นขากระจกเมกานะครับผมเป็นขาเมกาหน้าเลดแก้มเลดชายล่างธรรมดากันชนเลดนะครับผมรถสองปีรถสองปีบ่น่ะ
มีว่า
รถปีกว่านะครับรถปีกว่าพระเอกก็ตายตอนจบวะ <laughs>
คนใส่นั่นคนใส่ร่องมันใส่คนใส่คอมันเลยนั่น
มันเป็น ท่อน้ำนะครับผม พอดีฝนตกลงมาด้วยนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองบืน ขึ้นใหม่ นะครับ ถ้าไม่ไหวก็ใช้ รถไถมาดันตูดนะครับ ผมว่ารถไถดันตูดดีกว่า รถแรงดีนิ่มดีนะครับ รถแรงดีนิ่มดี โอ้
ไปไหนบ่ตันนำบ่
ว่าผมยานบืนบ่ขึ้นที่ยัง ดื้อใด ลองเบิ่งอยู่บ่ <laughs> อ่าเดี๋ยวรอชมใหม่ครับให้เขาเอารถขึ้นก่อนนะครับเรายกดูคัดทรงคัดซีก็ชงองเอวนะครับผม ดำไม่นี่นะครับผม ดำไม่มีหอนครับดำไม่หอน โอ้ย ใครห้ำคำนะ ดำแห้งๆ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอารถขึ้นก่อน โอ้ยังเครื่องดำตอนนี้ ยังหลายอยู่แล้วดินหนึ่งเครื่อง ลงเอาลงเอาลง เดี๋ยวหาไม้มา เดี๋ยวหาไม้มา ยันรถขึ้นนะครับ ก็มาชมครับผม มาชมคัดทรงคัดซีครับ คัดซีเป็นหลังเต็มนะครับ คัดซีหลังเต็ม หน้าเล็กหลังเต็มครับคัสซีนอก ไม่ใช่คัสซีรถบัสนะครับผม เราดูรหัส รหัสเป็น เอฟ อาร์ อาร์ มันจะ ไปเป็นพวกเดกาแล้วนี่ นี่นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สามสอง แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะเป็นรหัสของมันอีกนะครับ รู้แค่ว่าเป็น เอฟ อาร์ อาร์ ก็พอนะครับ เบรกทิฟฟี่ แบตเตอรี่ ใหม่นะครับผม เป็นแหนบยาวนะครับ แหนบไม่คานนะครับผม แหนบสไลด์นะครับ
ยางไม่หกเซน
ยางใหม่หกเส้นนะครับผม
เปลี่ยนคาดไม่แล้วเรียบร้อย
คลัตช์ก็เปลี่ยนใหม่ ท่อก็ลั่น นะครับ ยังนี่ลั่นวะนี่ ซ่อลั่นแล้ว แต่ก็ยังมีเสียงกระบอกไม่รั่วนะครับผม ปั๊มนิดหน่อยนะครับผม ปั๊มนิดหน่อย ซับ ซับ ในนะครับผม ซับในหนึ่งชั้นนะครับผม ซับบน แต่ซับในไม่ได้ซับล่างนะครับ คลัตช์เปลี่ยนใหม่ ยางใหม่หกเส้น รถพร้อมใช้งานเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม เป็นเกียร์ หกเกียร์นะครับผม เหมือนกับรถผมเลยเนี่ย นี่แหละ เป็นจังซี่เลย ตารางนี่แหละ
มันติดดูบ่ติ
ร้อยเก้าห้านะครับผม หก เอช อี หนึ่งนะครับ ด้านหน้านี่ไม่ต้องโฆษณาแล้วเพราะว่า ผมโฆษณาไปแล้วด้านหน้านี่ ร้อนนะครับ รถงามมากไหม มาโตขี่ตมมันเละเลยครับพี่น้อง แต่กระจกบ้านนี้นะครับผม ไปซื้อใส่เองนะครับผม แต่จะลดราคาให้ ส่วนทรงองค์เอวนี้ สวยนะครับรถคันนี้ สีสันสดนะครับ ถ้าล้างออกนี่ ปลารถใหม่ ปีกแมงดารุ่นใหม่นะครับผม ถังน้ำมันใหญ่ ถังน้ำมันฮีโน่นะครับ เดี๋ยวจะถ่าย เครื่องให้ชมนะครับ พื้นกระบะโอเคครับ พื้นกระบะยังไม่ยุบ ฝาท้ายยังโอเคครับ ไม่บุบมากนะครับผม ไม่บุบมาก ดูภายในครับ ดูภายใน ดึงนะครับ เบรกมือใช้ได้ ยกดัม นะครับ อุปกรณ์แต่งมีให้นะครับผม แต่เขาถอดออกนะครับ ภายในครับ สะอาดสะอ้านหอม เบาะนอนสบายนะครับ ตัวนี้ก็ทำเป็นเบาะแล้ว ไม่นะครับ เดี๋ยวจะยกหัวดูนะครับ มาชมฝั่งเครื่องกันบ้างครับผม ปั๊มแห้งๆครับ ปั๊มแห้งแต่มีเยิ้มปั๊มลมนะครับผม ปั๊มลมมีเยิ้มนิดหน่อย หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับผม หม้อน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ
อ่าเก็บปัญหาจะซื้อมานำ
เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เฉพาะหม้อน้ำ แต่ลู่ลมนี้แตกนะครับ ลู่ลมเขาแตก เขาเลยไม่ได้ใส่ นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งไอ้ พวงมาลัยกันบ้างนะครับ ปั๊มพวงมาลัยก็แห้งนะครับ ปั๊มพวงมาลัยแห้ง เอ้ไอ้ที่กระปุก ปั๊มมันอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับผม รวมๆก็โอเคครับ เครื่องแห้ง ฝาครอบ เอวาล์วก็ไม่เยิ้มนะครับผม เอาละครับ ดูพอสังเกตครับผม รวมๆก็มีเสน่ห์ครับ คันนี้ครับผม ลองเครื่องนะครับ พวกนี้ก็ยังอยู่นะครับผม ครอบเครื่องนี้ก็ยังอยู่นะครับ นี่ เอาละครับผม ก็จะแจ้งนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็ คันนี้สามารถจัดได้ สามแสนห้านะครับผม คันนี้จัดได้ สามแสนห้านะครับผม แต่ราคารถคันนี้เปิดอยู่ที่ หกแสนบาทนะครับผม รถคันนี้เปิดอยู่ที่ หกแสนบาท ยอดจัดไฟแนนซ์เป็นของ M Leasing นะครับผม M Leasing ของจังหวัดสุรินทร์แล้วก็โคราชนะครับผม ถ้าใครสนใจจัดไฟแนนซ์ผมก็จะโทรหาไฟแนนซ์ไปที่บ้านของคุณทำสัญญาที่บ้านของคุณ นะครับผมเขามาดูรถ แล้วก็ไปทำสัญญาที่บ้านของคุณนะครับผม ถ้าใครอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับผม รถคันนี้ราคาหกแสนบาทนะครับผม จัดยอดจัดอยู่ที่สาม สามแสนห้าหมื่นบาทนะครับผม ก็สมมติว่าหกแสนก็จะเหลือสอง สองแสนห้านะครับผม แต่สองแสนห้าอยู่ที่การต่อรองนะครับผม อยู่ที่การต่อรองนะครับผม คือจัดได้สามแสนห้าที่เหลือเป็นเงินดาวน์นะครับผม สมมุติว่า รถคันนี้ละรถสมมุติว่าต่อรองกันได้ครับ สมมุติกันสมมุติว่าต่อรองได้ห้าแสนนะครับผม ก็จะใช้เงินดาวน์แค่แสนห้านะครับผม นี่นะครับ คิดง่ายๆครับผม ก็จะมีค่านำพาหรือว่าค่าคอมมิชชั่นนะครับผม ห้าพันบาทนะครับผม เป็นคอมนอกนะครับผม คือผมต้องเอาจากลูกค้าที่มาซื้อรถคันนี้นะครับผมห้าพันบาทนะครับผม หกแสน ต่อรองนะครับผมล็อกกี้ร้อยเก้าห้าหก เอช อี หนึ่ง คัสซี เอฟ อาร์ อาร์ โค้ด แอล สามสอง นะครับผม เป็นคัสซีนอกนะครับผม เครื่องเกียร์ดีนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อได้ครับผม ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเก้าสามสี่เจ็ดเจ็ด นายต้นนะครับผม ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเก้าสามสี่เจ็ดเจ็ด นายต้นครับ เดี๋ยวเอกสารพวกเล่มพวกอะไรเดี๋ยวผมจะเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม แล้วก็เบอร์โทรผมจะติดไว้ที่ชื่อคลิปนะครับผม โอเคครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามทางช่องอีสานมักจกด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ